เดี๋ยวกู
ขอเชิญพระองค์
คนแรก
เป็นประธานเลยพะยะค่ะ
พระองค์จับหอยไม่กระดากมือเลยนะ
ทำไมวะ
จับมับเลย
กูชอบ
จับอยู่เจียวจับอยู่เจียวตัวนี้
<coughs> ฟ้าน้อย
พระเจ้าค่ะพระบิดา
ดูแลน้องให้ดีๆนะลูกรักกันให้ยั่งยืน ถือไม้เท้าไม้ทองกระบองยอดเพชรไปเลย
ดีเบคะ
อย่ากินพี่เขานะลูกนะ
ไม่ทิ้ง
กูก็กลัวเหมือนกันเนี่ย เอ้าพวกมึงอวยพรลูกสิ เอ้า โย
วันนี้เป็นงานมงคลแขกเหลือมากล้นมากันพุกซ่าน
เฮ้
เพราะว่าเป็นพิธีแต่งงานผู้คนโจทย์ขานพูดกันอึ่งเอ็ด
เยี่ยมยอด
โยโยโย
ตะเบิ้มเขาเป็นเจ้าภาพกินกันเต็มคาบลาบหมูลาบเป็ด
โยโย
เยี่ยม
เดี๋ยวต้องส่งตัวเข้าหอคืนนี้ละหนอไม่สี่ก็เจ็ด เจ้าบ่าวและอายุ19เจ้าบ่าวและอายุ19ส่วนเจ้าบ่าวอายุ17เดี๋ยวต้องส่งตัวเข้าหอคืนนี้ละหนอไม่สี่ก็เจ็ด
เอ้
เจ้าบ่าวควรดื่มกระทิงแดงเจ้าบ่าวควรดื่มกระทิงแดงคืนนี้ยันแจ้งไม่สี่ก็เจ็ด
สุดยอดเลย
หน้าที่ของตัวเจ้าสาวว่าหน้าที่ของตัวเจ้าสาวเธอรู้ไหมเล่าต้องให้เจ้าบ่าวเขา
เฮ้ย
นอนทับให้เสด็จเสด็จ
เหมือนจะดีมึง
เดี๋ยวอวยพร
ไป
ให้กับพระองค์หน่อย ของผู้ชายพ่อให้มาตั้งแต่เกิด แสนประเสริฐจงพูนใจใช้เต็มที่ บางคนสั้นบางคนยาวไม่พอดี ต่างก็มีเหมือนกันอย่าหวั่นใจ
เฮ้ยเฮ้ย
องค์หญิงมั่ง ของผู้ชายแต่ผู้หญิงชอบเอาไปใช้
เฮ้ย
แต่งงานไปองค์หญิงใช้แน่แม่จอมวุ่น
อย่าให้ทะลึ่ง
จะสั้นจะยาวใช้ลูกเดียวเฉียวแม่คุณ
เฮ้ยทะลึ่งปะเนี่ย
ผมพูดถึงนามสกุลองค์หญิงคิดว่าอะไร นะจ๊ะนะจ๊ะ ขอเชิญท่านมทหนึ่ง
เฮ้ย มึงนี่หาคุกหาตารางอย่างเดียวเลย
ผมเป็นมทหนึ่งอยู่
ขอให้สุขีสุขขังสุขลังสุขลู
เฮ้ย
สุขีมีความสุขสุขขังคือขนมครกสุขาลังคือมะม่วงสุขาลูคือข้าวหลามหรือบ้านพ่อมึงสุขนอกรู
อ่ะ
จริงของมัน
บ้านพ่อใครสูงนอกรูเปล่า
ขอให้พระองค์ท่านมีความสุข
อ้าวเฮ้ย แดกสังเข้าไปแล้วมึง
น้ำหมด น้ำหมดแย่
จะพาไปเลี้ยงน้ำ
มึงไปดูซิว่ามีแขกเหลือที่ไหนจะมาลดน้ำสังอีกไหม เชิญเขาเข้ามาเลย
ขอเชิญ
ใช่ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรี แห่งเมืองย่างกุ้ง ขอเชิญคุณพระมหาหญิงกับคุณหญิงสละแหน่ แม่ซิม เป็นพิธีหน่อย มาดูให้งานเราคึกคืนหน่อยทางวังมีอยู่5 คนเนี่ย เฮ้ย ใครมาใครมาพะยะค่ะ
เชิญเข้ามาได้เลย
อุตส
ดีใจ ซื้อไว้ ทั้งมุ้งหมอน และซื้อที่นอนเตรียมไว้นอน ตอนแต่ง ตื่นเต้น ไม่เห็น ถูกแพง
ฟ้าน้อย
เขามีคู่
จะไปไหนลูก
ไปไหนเพคะ
แข่ง
นั่งเฉยๆ
โช คเรา ไม่หนาวลม อุตส่าห์ไปคุย ท้ายบ้านและร้านไฟ พิมพ์การ์ดมากมายอายก็อาย ทนคม ข่าวรั่วคันรักหักโคล
ว่าไงกัน
เขามีคู่ ชม คืนคม เสียแล้วเรา ที่นอนซื้อไว้ต้องขายต่อ ใจ ห่อได้เห็น เป็นช้ำ ถ้าใครเป็นเรา ถ้าเขา ลืมคำ ใครบ้าง ไม่ช้ำกับคำว่าแต่งแต่ง อุตส่าห์ถนอม เนื้อแน่นมาแสนนาน ความสาวสิ้นพลัน นอนพิการ ใจแหว่ง เบื่อโลกขึ้นมา อย่างแรง เขามีคู่ แข่ง อดแต่งเสียแล้วเรา
มาไงเนี่ย
มาน้อย พอก้าวย่าง เข้ารองพิธี เสมือน ดังผี เข้าสิง เห็นชายหญิง เคียงคู่ จะเดินเข้าสู่ สวรรค์ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ฉันก้าวขา แทบไม่ออก มันถูกตอก ด้วยตะปู มองเห็นชายเจ้าชู้ แม่เสียวสู้ ใจสั่น หักอารมณ์ ข่มจิต ไม่ ให้คิด ให้แค้น ฉันสู้ ข่ม อารมณ์แข็ง หัวใจก็แสน โศกสัน น้ำสั่ง หยดที่หนึ่ง ไหลมาจากบึง น้ำตา จากสาริกา ผู้ อาภัพ ต้องมา รับบาป ปัจจุบัน อันน้ำสั่ง หยดที่สอง ไหลมาจากห้อง หัวใจ มาเป็นน้ำสั่ง หยด ใสๆที่มาจากใจ เมียกลั้น อันน้ำสั่ง ยศที่สั่ง นั่นเป็นน้ำพุทธมนต์ รถ บ่าวสาว สองคน ขออย่าได้พ้น แปรผัน ทนไม่ไหว หัวใจมันลม ตาลาย เป็นลม
เฮ้ย
กลางงาน
ดูน้องที่น้องเป็นไร
เฮ้ย
สาริกา
เฮ้ย เฮ้ย เป็นลมเฮ้ย พยาบาล
สาริกา
อะไรกันเนี่ย
สาริกา
เฮ้ยช่วยหน่อย
สาริกา สาริกา สาริกา
มาหน่อย
ฟ้าน้อย นี่มันเรื่องอะไรกัน ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
พระบิดา หญิงคนนี้ไม่ใช่ใคร เขาคือเมียของกระหม่อมฉันเองพระเจ้าค่ะ
เมียเจ้า
ไม่เจ๋งอ่ะ
กำฉันเป็นพยานได้พยาค่ะ
ใจเย็นลูกใจเย็นเดี๋ยวพ่อจัดการให้เดี๋ยวพ่อจัดการให้ ทำอย่างนี้ได้ยังไง เจ้าก็รู้อยู่ว่าราชนีเป็นคู่หมั้นของเจ้า อยู่ๆเอาผู้หญิงคนนี้มาเป็นเมียได้ยังไง
ผู้หญิงหน้าตาประหลาดประหลาดแบบนั้นน่ะ
โอ้โห
ใครจะไปรักจะไปอยู่ด้วยลงได้เหรอพระบิดา
โอ้โห เดี๋ยวพ่อจัดการให้ลูกเดี๋ยวพ่อจัดการให้
พระบิดา
ไม่ได้ นี่แขกเหลือที่เยอะแยะพ่อจะเอาหน้าที่ไหนเขามาถอนงอกพ่อสิ
ด้วยประการสำคัญ สาริกากับกระหม่อมฉันฟ้าน้อยเหนือเดชกำลังจะมีสายเลือดด้วยกัน
มีลูก
เขาได้กันระหว่างเดินทางกลับเมืองมา
เดี๋ยวพ่อจัดการให้ ยังไงก็แล้วแต่ เจ้าจะต้องแต่งงานกับรัชนี
ถ้าอยากให้งานแต่งงานสำเร็จ เกิดขึ้นต่อไป พระบิดาก็แต่งงานกับหญิงคนนี้เองก็แล้วกัน
ไม่ได้ลูกไม่ได้ ทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ พ่อมันหมายเจ้า ไว้กับรัชนี
จะไม่ต้องกลัว
อยู่ๆเจ้าจะเอาผู้หญิงไม่มีหัวนอนปลายเท้า
สาริกา
ขึ้นมาเป็นเมีย พ่อยอมไม่ได้
พระบิดา เอาสิ วันนี้เป็นไงเป็นกัน ถ้ารักก็หม่อมฉันผู้เป็นลูกก็ต้องรักหญิงที่ชื่อสาริกาคนนี้ด้วย ถ้าฉะนั้นก็ฉันไม่ยอมแน่
ก็แบ่งวันกันสิพระองค์
อยากแต่งงานไหมลูก เออนั่นแหละพ่อคิดพ่อ
ฉันไม่ต้องกลัวนะสาริกา ข้าจะปกป้องเจ้าเอง
เอา ฟ้าน้อย พ่อยอมให้เจ้า พาผู้หญิงที่ชื่อสาริกาคนนี้ ขึ้นมาเป็นเมียอีกคนก็ได้ แต่เจ้าจะต้องรับรัชนี เป็นเมียของเจ้าด้วย เมียสองคนแบ่งเวลาแบ่งวันกัน
พระบิดาถ้าให้กม่อมฉันทำแบบนั้นได้ยังไง ก็หม่อมฉันไม่ใช่คนเจ้าชู้ดูสายตาก็หม่อมฉันที่ไม่มีใช่คนแบบนั้นเลยไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลย
วันหนึ่งมีตั้ง
พี่แจ๊ค
อาทิตย์หนึ่ง 7 วัน
ฮะ
ถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ปรึกษาพี่หมีเขาทำบ่อย
อ๋อ
อ๋อ
แหมมึงนี่จะโยนมาทางกูจังเลย
เอายังไง
กันยังไงผม
เจ้าจะต้องรับรัชนีแต่งงาน
แบ่งกัน
พ่อจะให้สาริกาอยู่กินกับเจ้าได้
สาริกา ยอมพระบิดาไปก่อนก็แล้วกันฉันไม่ต้องกลัว ข้าจะอยู่กับเจ้า ส่วนราชนีข้าจะไม่อยู่
ข้อสำคัญที่สุด ต้องรักให้เท่าเทียมกัน
ถูกต้องไปค่ะ
แบ่งวันแบ่งเวลาให้มันเท่าเทียมกัน
แบ่งมาเลยหม่อมฉันจะได้ไม่ต้องรอ
มี7 วันแบ่งยังไงพี่
อาทิตย์มี7 วันใช่ไหม เอาแบบพอดีพอดีไม่ลำเอียงเลยนะ
อย่ารำเอียง
วันจันทร์เนี่ย ฉันยกให้เธอเลย
วันแรกเลยเหรอ
วันแรกเลย
ดีลูกดีดีดี
เขาเป็นอะไรเขาจัง
ไปเด้อไปเด้อ
เต็มที่จังเลย
ดัดจริตซะแบงค์เขาขาดไปแล้ว
อย่าน้อยใจนะอย่าน้อยใจ
อีนี่เหมือนอั้นเนอะ
ส่วนวันอังคารวันพุธ วันพฤหัส ให้เขา
ไม่ได้ต้อง3 วันนะ
เดี๋ยวสิมันก็ยังมีอีกนี่
เออใช่ลูกใช่ลูกใช่
อังคารพุธพฤหัสให้เขา ศุกร์เสาร์ก็ให้เขา เหลืออาทิตย์วันเดียวในวันเด็ดเลยนะ
วันหยุดราชการ
โอ้ทำโอด้วย
ก็ให้เขา
เอา
ถ้าทนไม่ไหวหรือทนไม่ได้ ก็ไม่ต้องมายุ่งกันไป
ฟ้าน้อย
สาริกาไปกับข้า
โอ้
ไอ้ พระเพอะเขาจะนอนกันเนี่ย
ไป
หายแหกปากร้อง
เอาหอยไปขบเล่นไปแก้คันไป รำคาญ
ไม่ต้องกลัว พ่อมีวิธี เอาหูมาเดี๋ยวพ่อเล่าให้ฟัง ยังไงก็แล้วแต่ฟ้าน้อยเนี่ยเลย ต้องเป็นของเจ้าคนเดียว วีคนนี้เดี๋ยวพ่อจัดการให้ลูก
ดีมาก
ดี
และเจอกัน
สาริกา ฟังข้าก่อนสิสาริกา
ปล่อยหม่อมฉัน
ฟังข้าก่อนสิสาริกา
คนน้อย
ฟังข้าก่อนสิ สาริกา อย่าเพิ่งตัดทอ พี่ขอโทษ เจ้าอย่าเพิ่งโกรธ ฟังก่อน มีเรื่องอะไร อย่าใจร้อน ฟังผัว มาวอนอ่อนหวาน แม่แก้มหอมหอม ทูลหัว อภัยผัว สักครั้ง พี่ผิดบ้าง ถูกบ้างขอเมียอย่าห่าง นี่หัน อย่าโกรธพี่เลยสาลิกา เราหันหน้า คุยกัน อย่าโกรธข้าเลยนะ สาลิกา
ฟาดอย
ข้าจะเป็นเพราะธรรม เพราะคำดำรัสของพระบิดา
สัญญาว่าจะ ไปรับ แต่พี่ก็กลับ โกหก
ข้าขอโทษ
หรือพี่ รักเล่น เห็น เป็นตลก
เราดีกันนะสาริกานะ
พี่จึง โกหก สงัน
อย่าโกรธข้าเลย
หรือมีเมียใหม่ รวมมอน
ข้าไม่เคยมองใครสำคัญเท่าเจ้า
จริงเปล่า
จริงสิ
พูดจริงเหรอแจ็ค
พูดจริงสิก้าว
และที่มาหลังโลงล่ะ
นั่นมันสุวิสัย
หรือมี เมียใหม่ รวมมอน มีกลับ ไปนอนบ้านทุ่ง
คุยกันดีนะ
เพราะศักดิ์
แม่มึง
ของน้อง มันไม่สูง จึงลืมบ้านทุ่ง เรานั้น สัญญาเอาไว้ อย่างไร หรือเห็น ว่าไม่ สำคัญ
เอานะสาริกา ยายข้าก็เลือกเจ้ารักเจ้าอยู่คนเดียวอยู่แล้วนี่
ฝ่าดอย ผมลืมสัญญากับหม่อมฉัน
ไม่มีหญิงคนไหน ที่จะสำคัญสำหรับข้าฟ้าน้อยนเรศ มีเจ้าเป็นผู้เดียวเท่านั้นสาริกา
แล้วทำไมเล่าเพคะ ถึงปล่อยให้สาริกากับลูกต้องรอพระองค์นานขนาดนี้
ข้าจำเป็นคำสั่งของพระองค์ท่านพระบิดานะ
ขอเดชะพระองค์ท่าน
มีเรื่องอะไรมา
เสด็จพ่อให้ขึ้นเฝ้าด่วนเลยพระเจ้าค่ะไม่รู้มีเรื่องอดันใด
มีเรื่องด่วนเลยเหรอ สาริกา จะอยู่ที่นี่ พวกพี่ทั้งสองคนดูแลสาริกาด้วย พระบิดาคงมีเรื่องสำคัญแน่ ข้าจะรีบมานะสาริกาข้าไปก่อน
ผมฉันรออยู่ที่นี่ สัญญาแล้วต้องรีบกลับมานะเพคะ
ข้าจะรีบกลับมาสาริกาอยู่ที่นี่
เร็วพระเจ้าค่ะ
สาริกา เดี๋ยวอยู่กับพี่ เดี๋ยวพระองค์ท่านก็มา
ฉันใจคอไม่ดีเลยพี่
เป็นยังไงสาริกา
มาพบฟ้าน้อยครั้งนี้ ฉันเหมือนมีลางสังหรณ์อะไรแปลกๆกลัวว่าพระองค์ฟ้าน้อยจะผิดคำสัญญากับเราสาริกาอีก
อย่าคิดมากเลยสาริกา
พี่จ๋า ฉันกลัว ว่าพระองค์ฟ้าน้อยจะผิดคำสัญญากับเราสาริกาอีก
แล้วจะเอายังไงกันดีละสาริกา นั่นนะสิ
ฉันไม่อยากจะเชื่อ มาครั้งนี้ ฉันเหมือนมีลางสังหรณ์แปลกๆพระองค์รับปากกับฉัน กับเราสาริกาก็จริงอยู่ แต่ตลอดเวลาที่สาริกาเริ่มตั้งท้อง พระองค์ฟ้าน้อยกลับไม่เคยรักษาสัญญาที่ให้สาริกากับลูกต้องรอ
งั้นเอาอย่างนี้ ตามไปดูอีกสักรอบหนึ่งสาริกา
ฉันจะตามไปดูว่าพระองค์จะรักษาคำพูดจริงอย่างที่บอกกับสาริกาหรือเปล่า
ไปพี่ไปเป็นเพื่อน
ไปเร็ว
สั่งให้ไอ้เมิร์ฟไปตามราชบุตรมีธุระอะไรไหมยังคะ
เอ้า ฟ้าน้อย เจ้ามาพอดี
พระบิดามีสิ่งใดพระเจ้าค่ะ
ในเมื่อเจ้ามีความสุขแล้ว ต่อไปคือความทุกข์ของพ่อ เจ้าเคยถามพ่อใช่ไหมว่า เจ้าโตขึ้นมาทำไมมีแต่พ่อเพียงผู้เดียวแม่เจ้าไปไหน
ทุกวันนี้ก็ฉันยังข้องใจอยู่เสมอพระเจ้าค่ะ
แม่เจ้าตาย เพราะฝีมือของคนคนหนึ่ง ถึงเวลาแล้ว ที่เจ้าจะต้องล้างแค้นให้พ่อให้แม่ คนที่ฆ่าแม่เจ้า คือกษัตริย์เทวฤทธิ์แห่งเทพนคร
ใช่เหรอ
ใช่เหรอพระองค์
ในเมื่อเจ้ารู้คนฆ่าแม่แล้ว ลูกผู้ชาย ต้องทดแทนพระคุณ นำกองทัพ บุกเข้าสู่ เมืองของกษัตริย์เทวฤทธิ์แล้วฆ่ามันล้างแค้นให้แม่เจ้าซะ
ทหารจงตามกูไป กูจะกดหัวไอ้เทวฤทธิ์ให้ได้
พระองค์ใช่เหรอ
ใช่สิวะ
ไปเมิมตามพระองค์ไป
ถึงเวลาแล้วเว้ย ดูสิว่า พ่อลูกมันฆ่ากัน ใครจะมีความสุขเท่ากู
มาพบ พี่น้อง ของหก น้ำตาตก ไหลน้อง นี่ลือสอสอฉลอง ทำไม ถึงต้องโชคร้าย มาทำบุญ กับลูกสาว กับดวงเก้า ลูกพ่อแก่ กลับมาถูกรังแก ชีวิตต้องแพ้ต้องพ่าย เสียทั้งเมือง เสียทั้งเมีย ทุกอย่างมันเสียไปหมด อยู่ไป ทำไม ไรประโยชน์ อยู่ไป ก็หมดความหมาย ไม่รู้จะอยู่เพื่อใคร อยู่อย่างตายทั้งเป็น ทั้งลูกเมียก็ไม่เห็น คิดแล้วหัวใจ หาย รักมันหมดทางเลือก ไม่เหลือไม่เชือกผูกลัก ถ้าเป็นศิลาเสาหลัก มันคงต้องหักสลาย